สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการรู้เท่าทันข่าวสารกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะ ในยุคเราเป็นโลกไร้พรมแดนที่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ สามารถแพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกได้อย่างรวดเร็ว ผ่านระบบการสื่อสารที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง การรับข้อมูลข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณนะคะ และการใช้สื่อทุกประเภทอย่างถูกต้องและเหมาะสม พร้อมทั้งสามารถนำข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาไปประยุกต์ใช้และให้เกิดประโยชน์ในทางที่ถูกต้องด้วยเองนะคะ และนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเรียนรู้และนำไปใช้ประโยชน์กันนะคะ การใช้สื่อและการติดตามข่าวสารอย่างรู้เท่าทัน จะมีแนวทางในการใช้สื่อเพื่อให้เราได้รับข่าวสารอย่างแท้จริง มีข้อปฏิบัติดังนี้ค่ะ ศึกษาสื่อ ศึกษาสื่อก็คือ สื่อแต่ละประเภทมักจะมีธรรมชาติและกลยุทธ์ในการผลิต และการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่แตกต่างกัน ผู้บริโภคจึงควรศึกษาสื่อทุกประเภทนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจวัตถุประสงค์ในการเลือกเสนอข้อมูล ข่าวสารเทคนิคและกลยุทธ์กลวิธีในการนำเสนอและหลักการทำงานของสื่อ เพื่อให้เราสามารถนำสื่อมาวิเคราะห์หาข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้องนั่นเองล่ะค่ะ เลือกใช้สื่ออย่างหลากหลาย มักจะปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยครั้งที่ข่าวสารเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่าทำไมเสนอข้อมูลไม่ตรงกันล่ะ เช่น ข่าวการรับสมัครสอบชิงทุนรัฐบาลไปศึกษาต่างประเทศ สำนักงานข่าว เอ รายงานว่าสามารถส่งใบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต แต่สำนักงานข่าว บี รายงานว่าต้องไปส่งใบสมัครที่สถานที่รับสมัครด้วยตนเองเท่านั้น ซึ่งทำให้ผู้บริโภคสื่ออย่างเราเกิดความสับสนนะสิ เราจึงควรตรวจสอบข้อมูลจากสื่อประเภทอื่นๆ หรือสำนักงานข่าวอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ ช่วยให้เราสามารถหาข้อเท็จจริงได้ และช่วยป้องกันการสูญเสียผลประโยชน์ของเรา และความไม่ปลอดภัยจากการตัดสินใจเชื่อข้อมูลข่าวสารจากสื่อเพียงสำนักงานเดียวนั่นเองล่ะค่ะ วิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร เมื่อรับข้อมูลหรือข่าวสารจากสื่อทุกประเภท เราไม่ควรตัดสินใจเชื่อในทันทีทันใด ควรจะนำมาวิเคราะห์บนหลักของเหตุผลและความเป็นจริงก่อนนะคะ ทั้งนี้อาจตรวจสอบจากผู้รู้ หรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ หรือหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ เพื่อให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องตามความเป็นจริงมากที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ การวางใจเป็นกลางนะคะ วางใจเป็นกลาง บางบุคคล บางกลุ่ม มีอคติต่อการนำเสนอข่าวของสื่อบางสำนัก หรือบางประเภท จึงปฏิเสธข่าวสารจากสื่อนั้น ขณะที่บางกลุ่มนั้นชื่นชอบ อาจนำข่าวมาบิดเบือนได้เองค่ะ มีสติในการใช้สื่อ ปัจจุบันมีความนิยมในการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อแบ่งข้อมูลข่าวสารให้แก่กันอย่างกว้างขวางมากมาย ซึ่งผู้ใช้อย่างเราจะต้องมีสติและคิดพินิจก่อนที่จะเขียนหรือพิมพ์อะไรลงไปนะคะ เพราะหากกระทำโดยขาดการยั้งคิด อาจนำไปสู่ปัญหาการละเมิดสิทธิผู้อื่นได้ หรือนำไปสู่อาชญากรรมนั่นเอง และหัวข้อสุดท้ายนะคะ การคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าบนพื้นฐานของข้อมูล การคาดการณ์จะมีแนวทางการปฏิบัติดังนี้ หมั่นศึกษาหาความรู้เพื่อจะได้ขยายขอบเขตความรู้ให้กว้างมากขึ้น วิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีเหตุผล เพื่อพิสูจน์ว่าข้อมูลนั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ใช้อดีตส่องอนาคต เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์ในอดีต และนำมาเป็นบทเรียนในปัจจุบันนั่นเองล่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะ ทุกคนได้ความรู้อะไรไปกันบ้างเอ่ย หวังว่าทุกคนจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันได้นะคะ การอยู่ในโลกอย่าตกเป็นทาสสื่อเด็ดขาดนะคะ และดิฉันนางสาวมณีรัตน์มี แต่ไม่มีเงินนะคะ เตือนไว้ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ